ร่วมลิ้มลองความนุ่ม หอมละมุนของซี่โครงเนื้อ หอมซอสสูตรพิเศษ ที่เหมือนนั่งกินอยู่บนเรือหรูที่ล่องกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นะครับคือสุดแสนพิเศษ นำซี่โครงเนื้อมาชโลมด้วยน้ำมันปรุงรสด้วยเกลือ และความพิเศษที่ผมเลือกใช้ก็คือ3เกลอพร้อมใช้ตราคนอหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทย รากผักชี พร้อมใช้ไม่ต้องโขลก สะดวกและง่ายกับผมมากๆ จากนั้นนำใส่ถุงแวคคูมแล้วนำไปซูวี พอได้ที่แล้วก็นำมาย่าง ต่อมามาทำซอสคาเฟ่เดอปารีสที่มีส่วนผสมหลักสำคัญก็คือ3เกลอพร้อมใช้ตาคนอนำทุกอย่างลงเครื่องปั่นก็เสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟ เนื้อที่มีความนุ่มหอมอร่อยพร้อมซอสสูตรพิเศษจะถูกเสิร์ฟถึงมือคุณโดยผม ที่งาน Heliconia Food Festival ตอน Titanic World Food Fest โซน B European Fair วันที่ 3-12 สิงหาคมนี้ณลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเราเจอกันนะครับ